กันหัวค่ำเดี๋ยวของกู อ๋อ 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 ใหญ่สูงแรง อ๋อ อ๋อ ได้นะ เออ อ๋อ จะเข้าชนชั้นต่ำ เท่งนาอยู่น้ำไร ลูกโก อ๋อ จะเข้าชนชั้นต่ำอยู่น้ำไร ขวาเปลือกไม้มุงจาก เท่งนาขวากไม้ไผ่ เราหาเบี้ยหนึ่งวันหยุดรกไม่ตกใจ เราทำไปจนกว่า ไอ้เท่งเอ้ยจะล้มตาย พอแล้ว แต่ว่าบทกันมันเคย อ้าว กูจะให้สมราคายืมรูปนี้นะเท่ง เนี่ยจะกันว่ารูปนี้ของใคร ของใคร อ้าว ก็หนังเกียร์ครับพ่อ นี่นะหนังเกียร์โอ่งเรียกพี่ โจยถือว่าโอ่งแล้วเนี่ยของกู อันมึงไม่เข้าไปแลในครัวมั่งวันนี้ ก็แลอย่าไม่ เข้าแลแล้ว อย่าเปิดแลในเปียงจานอย่ามา แลแล้ว เปียงจานไหม อ้าวไม่ อ๋อ ถึงขนาดไม่แล้วมึงมานั่งเบลอแบบนี้ไม่ช่วยคิดทำมาหากินได้มั่ง ไว้คิดช่วยแก้ไขทำเป็นพรือ ถึงช่วย เอ้า เดี๋ยวมันมาจานมันอด แล้วก็อดเลย อ่ะ มันอดมันเหนื่อย แล้วก็เหนื่อย มันเหนื่อยมากๆ มันแสบพุง ก็แสบพุงเลย เย็ดแม่มคนเหนื่อยแสบพุงมาเป็นลม ก็เป็นลม คนเหนื่อยเป็นลม หมอตาย แล้วก็ตาย กลัวไรตาย ผมถามทีกลัวไรตาย ไม่ใช่ว่าแต่เราที่ตาย คนอื่นก็ตายเหมือนกันเลย แต่มันอยู่ที่ว่าจะใครตายเร็วตายช้าอยู่พรือ มันอยู่ที่ว่าใครตายเร็วตายช้า การที่เรายังอยู่นี่ มีชีวิตอยู่นี่ เราควรจะทำความดีไว้มากๆ ให้คู่กับแผ่นดินนี้ มากินได้มั่ง ไอ้หลอเต็ด ตามไอ้โจ้ ตามได้ไอ้โจ้ เรียกจะนู่นมาถึงว่าเจ้านั่งน้ำลายหยดถึงเรือแล้วนู่น มาช่วยกินได้มั่งไหม กินได้แล้วโจ้มึง เออ กินได้แล้วโจ้ ฮะ ที่มาช่วยกินอะไรมั่ง วันๆ ปล้ำได้กิน กินสิ่งเดียว อ๋อ ไม่ใช่สิ่งเดียวเด้ 10 สิ่งอะกูกินทันแล้ว ปล้ำอยู่แบบนั้น อันมันกินได้แหละมั่งว่าเช้า อ๋อ อย่าโม้เลยเรา ว่าเช้าๆ ยกขึ้นมาถึงแต่นั่งอดเปรตอยู่นะ เราต้องใช้วิชาหนังเกียร์ ไหนวิชาหนังเกียร์เพื่ออะ อ๋อ ตึงขึ้นตึงขับรถเร่งเลย ไปได้แต่ก็แดงเลยว่ายังข้าวกินไหม ซอยไม่รู้ ขี่รถเวียนเลยเลย แต่เวียนสองสามรอบก็ไม่เรียกที ค่อยเข้ากันนะ ซอย เขาเรียกว่าหน้าด้าน หน้าด้านเปรต ไม่ใช่เขาเรียกหน้าด้าน อีกอย่างเขาเรียกว่าไม่ถือตัวครับ ไม่ใช่ตัวครับ ถือแต่งูกับหางครับ ไอ้เรื่องงูอะ โยแต่เข้าตั้งเป้ ขนาดอดมึงกินเลย อดอย่าเที่ยวเลือก เที่ยวเลือกกินมาได้อิ่ม ซึ่งมันกินได้เกือกช้างดาว กูกินกับสองคู่แล้ว อ๋อ มันกินพรือเกือกช้างดาว เราเลือกไป แต่มันกินพรือเจ้าเกือกช้างดาว เราหยิบเกือกมาถึงเจียเลยเป็นแว่น เป็นแว่น เดี๋ยวใส่น้ำปลา แล้วมึงกิน เออ แต่มีข้อแม้นะการกินเกือก ใช่ครับ ต้องปิดไฟ ปิดไฟใช่ เอา ก็เปิดไฟได้เห็นกินไม่ลงเลย มันแสดงว่าเกือกช้างดาวกูสองคู่ที่ผ่านมามึงกินเนี่ยเจ้านะ หน้ามึงไม่ปักหน้ากูอันนี้ อ๋อ อ๋อ กันนั้นขี้ชายดมนะ ขี้มึงเลยจ้า ขี้ช้างดาว กันนั่นเนี่ย ต่างๆ นานากูเลย อยู่ที่เขาทั้งเพ ตรงนี้มึงคิดว่าทำไร เราต้องคิดทำมาหากิน ให้พอยังเบี้ย กันอยู่พันนี้อดไปหน้า อดเดือนหน้าจะตาย ทำอะไรโต <laughs> กูว่าทำไอ้นู่นเลยว่า ทำอะไร เราตั้งวงกาล้อ อะไรก็ว่า วงกาล้อ อยู่เพื่อละวงกาล้อ อ๋อ ไม่รู้จักวงกาล้อ เออ อยู่เพื่อนุ้ย อ๋อ นึกออกแล้ว วงกาล้อ ไอ้วงกาล้อนี่มันคล้ายๆ นู่นมาโต ที่มันยังผักยังลูกชิ้นยังหมูกัน แต่มันไม่เส้น ไอ้อันเกาเหลา เออ <laughs> ไม่รู้ วันก่อนกูไปงานศพโน้มาเรียก เห็นกูเดินเดินยังเรียกดูว่า ลุงเอ้ย งานวัดเรามีเกาเหลากันแล้ว พอเดินไปแล้ว อ๋อ กาหล่อ ทำเด็กเปรต ทำกาหล่อ แล้วเบี้ยไหนลงทุน ไม่ต้องใช้เบี้ยลงทุน เราใช้คน ใช้พรือ เราใช้ปากนี่ครับ ทำเสียงดนตรี ใช้ปากทำเสียงดนตรี ครับ ทำพรือ แต่ถึงกาหล่อมีได้กี่สิ่ง หนึ่ง รำนา ไอ้ก็ หนึ่ง รำนา อ๋อ ที่ว่าเขาที่จะจึงแบบเอาข้าวไปหุงกันเนอะ แบมึงเลย เอา ไม่รู้ไอ้กูแปลไม่เปื้อนด่าไม่รางวัลเลย หนึ่ง รำนา สอง ปี่ สาม ฆ้อง ตอน สามสิ่งตามเนี้ย แล้วก็ทำกันพรือ อ๋อ รำนาตีก่อนเนี่ย ปี่ขึ้นแน่น้อย น้อย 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 แต่มานาตามหลัง ปักตึงตัง ปักตึงตึง ปริน อะไรดาวปรินนั้น เสียงฆ้องแล แต่กาหล่อนี่มันคล้ายๆ นักการเมืองวิ่งนึง ใจอะครับ น้อย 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 ปักตึงตัง ปักตึงตึง ปริน ใจอะ ปรินแล้วเลยครับ จำใจได้ไงตายอย่าได้ เราลืมไม่แล้ว เราได้ก้าวไปนั่งในเก้าอี้นั้น แรงได้เปมึง โอ้ย เป็นข่าวกูที่ วันนี้ดีว่าเราเปิดละครสัตว์ ทำไมก็ว่า ละครสัตว์ อ้อม มันลงทุนมากันละครสัตว์นี่ไม่ใช่หนุก ไม่ใช่ง่ายนะ บ่รู้เว้ย ไม่ใช่หนุกกันโต ลงทุนหลายหมื่นหลายแสน เอาไม่ต้องลงทุนเลยนี่ เราใช้คนลาวเลย ใช้คนลาว ทำพรือครับ กูให้มึงได้เป็นสัตว์สักตัว ซึ่งกูเป็นสักตัว ให้กูเป็นไร มึงนั่นเป็นม้า กูนี่เป็นม้า ถึงมึง กูเป็นแพะ ถึงกับผมนะครับโจ้ มึงแหละหน้าตาหล่อๆ แบบนี้ไม่ต้องเป็นอะไรเลย กูให้เป็นเจ้าของคณะไปเลย ไอ้ยา ฮ่าฮ่า ช่วย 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 เก่ง เก่งแล้ว ช่วย มึงดูสิว่าคนที่ปรากฏกายนี่คือใคร อ้าย ทำพรือ เราร้องเสียงสัตว์อะไร ไอ้มึงร้องก่อน มึงกูร้องหลัง ถึงผมทำได้มั้งเจ้า มึงไม่ต้องกล่าว แต่มึงทำสิ่งเดียวนี่ ทำไม่ได้กล่าวเลย บอกกวางสัตว์ร้องกบตั้งสองตัว แต่มึงกล่าวรับ รับว่าพรือ หนูนุ้ย หายขาดแล้วนะ เออ แน่แต่มึงต้องต่อไปที่ เสียงมานะ เออ <coughs> ปักอีเอ็ม ฮี อ่ะ ใหญ่จังแรง ยาวๆ เลย ฮี อาย ยาวเลย ทำยากกันแล้วไอ้โตนี่เหยียดแหม ทำไปถูกใจ หมอ โอ้ย มาอีมามึงเลย อ่ะ ร้องให้ดีๆ ฮี เออ อันนี้ มึงร้องก่อน นึงกูร้องตามหลัง ได้ ไหนลองแซมเปิลซ้อมกันได้ที่ เพื่อจะเปิดกันหาได้ เดี๋ยวก็ตั้งให้ใหญ่โตไปเลย ฮี แบะ แต่มึงไม่ตอบหรอก เออ กูแค่นั้น กูจำนั่งไง เออ อ้าว ฟังเลยมั้ง ฮี แบะ ไอ้หนูน้อย ถึงแต่ว่าวันนี้อะโต แต่ว่าเราเรียงชัดไหมอะ ไอ้มึงมาอยู่หน้า ถึงกูอยู่หลัง โอ้ แกได้กันนะ เอาไหม เอาไหม แบะ ฮี ไอ้หนูน้อย ไม่สวย ไม่สวย อันนี้ไม่สวย เอาไหม เอาอื่น ของดีๆ ของเดิมยังไม่เล่น เหยียดแหม่มทำให้ผิดไปแล้ว เอฟเฟกต์ ฮี แบะ อะ เออ ได้อยู่เปลือ ฮี แบะ ไอ้หนูน้อย ฮี แบะ เจ็ดแตกแหม่มึงนะ อ้าว เปรต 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 กูได้แน่ มาตรงไหน <laughs> เดี๋ยวปล้ำไว้หนูนุ้ย วิบเปรตไปตั้ง เรื่องเอาแบบนี้ว่าหนูนุ้ย เอาเปรตกลับ กูให้มึงหัดหนัง ไอ้ยะ กูเนี่ยหนัง เออ แล้วหนังต้องหัดไอ้หรอยๆ มึงต้องไหวเป็น จับบัดจับบิงเลย มึงไหวจับ ปีหน้าจะแข่งหนังมังกร การเปรต จะได้กินว่าใจว่องไปแข่งกับหนังเจิบ มึงหัดหนังก็ได้จับ แล้วกูหัดโนรา มึงปะ มึงหัดโนรา เออ มึงหัดเป็น มึงทำเป็น โอ้ บายบาย กู มึง ของกูต่างร้านมึง ไอ้เจ้าไม่โจ้ ไหนโจ้ นู่นนี่มึงแหลมือนี่กูเด้ง เด้ง เด้งนี่ เจ็ดแหม่มก็เด้งออกนอก อย่าก้าวหน่อย อ๋อ ไม่รู้ เด้งไว้ก่อน ของกูทำแล้ว กูโบราณครับ ต้องเอาเก่าๆ แล้ว กันโบราณเราคนมาแย่ไหม อ๋อคนโบราณ อ่ะ เจียมอยู่มันต้องยังไอ้นู้นกับเบอร์ ยังแปบ อะไรก็แปบ แปบไปแล้ว มึงมาเห็นมั่งไอ้เจียมอยู่ก็ยังแปบ จุ้งเจียมตึกกัน อันนี้แปบ อ่ะ ไม่ การปล้ำของกู เจ็ดซ่ากูกวงโบราณ ของกูโบราณน่ะชัดเจนเลย โอ้ดึกเอย นะพ่อนะแม่นะ นะหนังเกียนะปะ โอ้ว่าดึกเอ้ยดึกดื่น พอเที่ยงคืนคนหลับกันหมดแล้ว ยังเหลือแต่ลูกยานั่งกาดราดหน้าอยู่แจวแจว พี่น้องที่เคารพรักครับ กระผมจากคณะหนังหนูนุ้ยน้อย ยามที่คนหลับหลับกันหมดแล้ว ลูกแก้วจะรำให้ใครดูละน้อง พี่น้องที่เคารพรักครับ กระผมจะรำให้ใครดู ก็กู ยกขึ้นเวอร์น้องแต่งให้เลือกรักรำใจข้ามากใจข้าพลู ดึกแล้วดึกรำ รำให้ใครดู รำไหว้รัดคู่กันถ้วนหน้า ว่าโอ้ โอ้ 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 แล้วใส่ถุงพลาสติก แล้วใส่ไว้ในจาด แล้วเอาเสื้อวอร์มปิดไว้บน ไอ้ไรครับ แกงไม่งอน อ่ะ จำ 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 ปลักแกง ปล้ำตั้งปี เจ้าของบ้าน ฮะ ไม่ทราบบ้านหลังนี้บ้านหนูนุ้ยหรือเปล่าคะ ค่อยราวดิ ไม่รู้ บ้านในบ้านนี้บ้านหนูนุ้ย มันไงแต่หนูนุ้ยไม่อยู่ โอ้ มันซอย อย่าบ้าโย แต่เพื่อเจ้าหนี้มาถึงขาเล่า คิดว่ารอบตำบลอำเภอแล้วกู ประทานโทษนั่นใครครับมัน ดิฉันกาหลงค่ะ กาหลง กาหลงน้อย ดิฉันกาหลงลูกสาวกำนันค่ะ ฮะ กาหลงลูกสาวกำนันเหรอ แล้วมาไซ ก็มารับนุ้ยรับเท่ง ไอ้ยา ถ้ามารับโยครับโย เชิญขึ้นมาจากนั้น เชิญขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย เดินมาขึ้นมานั่งบนโซฟานี่ครับ โซฟาแม่มึงตัดกลุ่มไปอู้อะ ท่านเดินแลดีนะ ท่านแลดีมาด้านไปนะ ที่เลียดปูนไม้ท่านอย่าย่างเข้าไปนะ ใช่อะครับ ไม่ว่าหักแล้วนี่ อ่ะ สวัสดีนะคะนุ้ย สวัสดีนะเท่ง ครับ หวัดดีครับ หวัดดีครับผม หวัดดีนะโถ ไหว้พระลูกเออ มึงปะ โอ้ย โตเป็นข้าวกันแล้วเว้ย ไอ้ยา ชิบหายแล้วเท่งเออ ซอยร่น ว่าเดี๋ยวร่นปัง ร่นปัง ซอย นู่นช้างขึ้นมาตัวหนึ่งกัน นู่น เล่เพื่อเป็นช้าง ไม่ได้ มึงได้แล้วนะ มันได้ ไอ้มูกยาวๆ มันงวงไม่เยอะ ไอ้ที่ ไอ้มูกยาวๆ เรียกว่างวง มีหูมีตาหางยาว ช้าง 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 เห็นเป็ดอาบน้ำในคลอง สองตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา มีตำหนิที่ไหน มีไขว่ที่นั่น ตำหนิที่ไหน มีไขว่ที่นั่น มีหูมีตาตอแหล เอ้า เอ้า เจ็ดแตกแม่งมันเพื่อเพื่อนวะ กูขึ้นมาจึงนั่งว่าช้างแล้ว <laughs> เอ้า พี่ดวง ผมบายอได้พี่ดวงเออ <laughs> คนกันเองดอก แหลงกลอง แล้วไม่ทราบว่าน้องกาหลงมาธุระไร ไม่ทราบว่านุ้ยเท่งรู้ข่าวอะไรบ้างล่ะคะ ถึงข่าวไร อ่านไร พันพรือ ถึงรับได้ รับผมว่ารับไอ้เท่ง ก็รับทั้งคู่อะค่ะ นายพี่โถด้วย ไอ้ยอ มึงทำพรือเจ้า ในเมื่อกูไปเล่นหนัง ไอ้เท่งรำโนรา ถึงมึงรักแข้ง อ่ะ รำมาเร็วเลย ถึงงานไรอะครับ นุ้ยไม่รู้ข่าวอะไรบ้างเลยค่ะ ข่าวอะไรด้วย ก็เมื่อคืนนี้โจรขุนทุ่งมาขอข้าวสารค่ะ เรื่องราวก็เป็นอย่างนั้นอย่างนั้น โอ้ นี่ที่ฉันมารับ พี่มารับเราไปหาข้าวสารเออ ค่ะ ไปเท่ง ไปไหน ไปอำเภอ ไปไสอำเภอ ไปลาออกจากการเป็นนายหนัง อ่ะ มาได้งานไหนมากูบอกหัดได้แป๊บเดียวเพื่อนอยากไปหาข้าว อ่ะ งามอะ แล้วถ้าว่าเราไปทำงานนี้สำเร็จแล้วเราได้ผลให้ตอบแทนมั่งครับ ถ้าหากว่างานนี้สำเร็จแล้วเราก็ นุ้ยกับเท่งไม่ต้องอยู่บ้านหลังนี้แล้วล่ะค่ะ แล้วไปอยู่ไหน ร้างเลยจะแตกแบบเบอร์ ปล้ำกับโจรก็ร้างอยู่แหละ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะ พอดีว่าที่บ้านหนูเนี่ยมีบ้านไม่มีคนอยู่หนึ่งหลังค่ะ เมื่องานนี้สำเร็จจะให้นุ้ยเท่งโถอยู่บ้านหลังนั้นค่ะ อ๋อ กันนั้นเราตกลงมาตั้งสามคนเลยครับ อ๋อ อ๋อ อย่าเที่ยวปล้ำนะ กูไม่ตกลงทีอัน ถึงมึงไอ้ตัวหลังมึงอยู่ร้อยจริงเลย เดี๋ยวโต เดี๋ยวดู ไอ้ร้อยยันตัวนั้น ไอ้ร้อยยัน คนนะครับ คนอยู่มันได้หนูเจ้าจ้ะ <laughs> กูจะมูกการเลยเปลี่ยนวะ เอ้ เอามาให้กูสักครึ่งดิ อย่ามาปล้ำกูนะ เดี๋ยวเราไม่จังจ้ามคน เดี๋ยวไปวันไหน ไปวันนี้ตอนเย็นนะคะ ได้ครับ ได้ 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 ถ้าหากว่าทุกคนตกลงแล้วแล้วก็ หนูจะให้เรื่องหน้าคนละ 1,000 1,000 1,000 นะคะ ตอนเย็นเจอที่บ้านหนู หนูไปก่อนค่ะ เรามันปรือๆ นะ ช่วยดูแลน้องกัน อย่าฉันไม่ไป ไปใจอะ ถ้าว่าเราไป เราตายแล้วไม่จะให้อะ ให้หมดสู้ตายไม่ดีว่า เราได้อยู่ให้เป็นเจ็ดแตกไหมมึง ชักไม่ตันไงพี่อัน ไอ้ยะ แน่ใจไงที่ใบพันมึงที่ไหน สีเทา ไอ้ยะ ไม่ของกูเลย นี่ไอ้ 20 ปี ใจไงกูได้จับใบพันครั้งแรก นี่ เอ๊ะ ถึงมึงว่าซื้อไอ้ใบพันนี่ทำไร ซื้อให้พอแลเห็น ฮะ ซื้อของให้พอแลเห็น ซื้อแว่นจะแตกแม่ม แรงมามา เห็นมึงว่าซื้อให้แลเห็น ก็ซื้อแว่นให้แลเห็น เอ๋ ถึงมึงซื้อได้ใบพันนี่ กูว่ากูพากินเหล้า อ้อม กินเหล้า เออ กินน้ำไม่ตั้งพันนี้ หยัดแม่ไม่เมาแย่กี้ดังสักที ใช่ไหมนะ ไม่รู้ ไม่รู้ใจหรอก กูไม่เมานานแล้วนี่ อ๋อ ร้อยว่ะจี ถึงมึง กูให้ดาวรถเครื่องสักคัน อ่ะ ถึงมึงอะโต ใบพันนี่ซื้อได้ กูพาไปสั่งก๋วยเตี๋ยว สั่งก๋วยเตี๋ยว เออ สั่งเท่าไหร่ 1,000 อ้อม มันซอยร้อยกูนี่ ไปถึงนั่งเขาเอ ถึงนั่งเก็บ ไอ้โก เอาผักดาบหน้า 1,000 ปะ ใครมันน่าหนุกกูนี่ หนุกปืนหลัง 1,000 กินเม็ด บายบาย แล้วหนุก เออ หนุกตอนที่ว่ามันทำนะ ทำผักเส้นมั่ง ทำน้ำมั่ง ผักเส้นโคลงกลาง โคลงกลางเลยตา ไอ้ผักเส้นไม่ตาได้โลกให้ไล่มันของหรอยเลย อะไรครับ ตอนที่ทำน้ำมันดูของหรอย ใจมือนะ อ่ะ ใส่ตาใบบัวเข้าไว้ดี ถึงใส่น้ำ พอว่าน้ำเดือดปุดปุดปุด โยนหมูพร่อมลงไป กุ้งเหลาพร่อมลงไป ลูกชิ้นมั่งปลาหมึกมั่งพร่อมลงไปหลายปี ถึงใจหนุกเลย เวลามันเดือด เวลามันสุกดู ตักกันขึ้นมาแล้ว ใจมือนะ อ่ะ สักพักหมูลอยขาวปรี๊ดขึ้นมา แม่กุ้งลอยแดงเฟินขึ้นมา ซอยอยากหนมจีนอ่ะ เจ็ดไม่แรงเรื่องนี้ออกเรื่องโน้นกันแล้ว ตามมาเจ้าได้จังไป ไงกันนะเนี่ยนะเรื่องเก่าเรื่องจนเรื่องแก่นี่นะ ตั้งแต่อยู่มานะไม่อ่อนเจ็ดแม่งกู ปิ้วงานครับกู มันซอย มึงตุบแต่ใจบ้าน อยู่ทำไรว่าจะไม่ยาหมอนี่ก็จะไปอยู่บ้านกับนั่น แล้วถ้าเราไปบ้านกำนันเลยกำนันกูตามไม่อยู่อะ รับมาอยู่กับแม่มึงเออฮะ แต่ไม่ได้ไงเดี๋ยวกูกว่าจะได้จำปือ เขาไม่ได้บอกว่า นั่นนี่ก็ได้ ไอ้หมอหน่วยนี้นะ ตั้งแต่มาอยู่เรือนเรา ไม่อ่อนได้อู้ไม่อ่อนได้แก่งเนื้อจักตีต้มแต่นอมาโยต้มแต่นอมาโยแม่ง ไอ้หม้อข้าวตัวนี้นะม้อนได้อุ้งข้าวดีๆกับเพื่อนก็ อยากแบบพุ่งตัดจะเยอะงานกับกู ไอ้เล็กกูเตียนนี้นะ ตั้งแต่มาลักมาเตวัดคนตรงน้ำไม่อ่อนได้กูตาวเก่งเนื้อจักตีนะว่าจำปิดได้ไอ้ โอ้ยไอ้ ซอยอ่ะโอ้ยพี่บอกได้คูดเลย แต่ไปตีมันใจมันก็แหละหน้ากูใส่อ่ะ โอ้ยป้ากูไปบ้านนาไม่สิฮะ บ้านนาไม่ เจ็ดเต้นไม่ได้บ้านนาไม่นาไม่อ๋อ ป้าไปใต้ยานน้ำแดง ไอ้พี่ได้ไม่รู้ มึงก็ไป โอ้นะว่าน้องดีใจที่ได้ลงเออ นะว่าผู้ชายมา โอ้เพื่อจะได้ป่าเป็นเพื่อนหนู น้องจะอยู่อย่างสุขี โอ้แต่จากแต่งหน่อยตั้งหน้ามีโรรีพาพอไปพบกายีกับผู้ชายนะน้อง โอ้ยที่ไกลบ้านน